สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอดีเราไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมาใช่ไหม นี่ เราได้ไอ้นี่มา ขนมปัง ที่เขาเลื่องลือกันว่า แข็งที่สุดในโลก มีนามว่าบาเก็ตนั่นเอง French baguette นี่ขนมปังฝรั่งเศสดึงมาทั้งอันเลย ทั้งใหญ่ทั้งยาวดูดิ ป้า โอ้ยขนาดจานยังวางไม่ได้เลย
<laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาวมากเลยนะครับผมโอ้ดูดูน้องพี จานนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ
เล็ก มีใหญ่กว่านี้
เล็กไปเลย
มีใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้ว
ทำไมน้องพีถึงอยากกินครับ
เพราะว่าเห็น หน้าตามันน่ากินด้วย แล้วก็มันมีกลิ่นเหมือนครัวซองแล้วพอดี
โอ้มันยาวมากเลยอะ
ตอนแรกกะว่าจะเอามาจะมาซื้อครัวซองที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ว่า ซื้ออันนี้มาแทน เดี๋ยวจะลองกินเลยนะ
เอาลองกินดูสิ รสชาติเป็นยังไงบ้าง <laughs> รู้สึกว่าจะเหนียวมากนะครับผม
เออ
<laughs>
โอ้
มันเป็นยังไงครับขอดูทั้งในหน่อยได้ไหมมันเป็นยังไง
แปลกอยู่ด้วย
<laughs> สรุปว่ารสชาติเป็นยังไงครับขนมปัง
มันเหมือนจะมีรสหวานติดนิดนึง แล้วก็ เป็นรสชาติขนมปัง ที่มีความแบบนมนมเนยเนย
สรุปว่ากินได้ไหม กินได้นะครับผมน้องพีการันตีว่ากินได้นะครับ
จะกิน ถ้าเกิดจะเอาไปกินแบบจริงดีๆก็จริงๆแล้วอะ มันมีหลายเมนูเลยที่เอามากินคู่กับอันนี้ มันจะมีฟัวกา ก็คือตับบด จะเอาไปกินคู่กับขนมปังอันนี้ แล้วก็ ฟงดู เนี่ย เจ้านี่แหละ เอามากินคู่อร่อยมาก
ดูนะครับ
ทางที่ดีต้องมีแยม
ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับผม
หักออกมากิน จานรองแทบไม่ได้ ยาวมากเลย
สรุปว่าอร่อยอยู่เนาะ เพื่อนๆไปหาซื้อมากินได้นะครับผม
ทางที่ดีต้องกินกับแยม ต้องมีเครื่องเคียง
จริงๆเรามีแยมนะอยู่ในตู้เย็น น้องพีเอาแยมมาบีบใส่ไหมล่ะ
เดี๋ยวลองดู แป๊บนะ
วันนี้คงไม่น่าจะกินหมดนะครับผม เพราะว่ายาวเหลือเกิน ชิ้นใหญ่เหลือเกินนะครับ
อ๋อแยมนี่ไง เดี๋ยว
ใครอยากทานก็หามาทานได้นะครับผม ตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายเหมือนกันนะครับ
ไปละ
น้องพีครับ
อันนี้ใช่ไหม
ฮะ
อันนี้ใช่ไหม
ยำสตรอเบอรี่เหรอเอามาบีบใส่ดูสิ จะเข้ากันไหม
คิดดีแล้วเหรอเนี่ยแยมที่ผมไปขายตามที่ร้านขนมของตัวเอง
บีบใส่
คิดดีแล้วเหรอเนี่ย
บีบเลย
แน่ใจนะว่ามันจะรูมันจะออกมาได้โอ้โห คนฝรั่งเศสอาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้ <laughs> เพราะว่า เขาไม่ได้เอามากินกับแยมกันแต่ว่าเราจะกินเป็นขนมหวาน ซึ่ง เขากินกับของคาวแต่เราจะกินกับของหวานแทน
พอแล้วลองชิมดู วางไว้ที่จานนะครับ
โอ้ เละเละเละโอ้ แยม
รสชาติเป็นยังไงบ้าง พอจะเข้ากันไหม แบบไทยๆนะครับผม <laughs> ขนมปังฝรั่งเศสแต่ว่ากินแบบไทยๆนะครับ นี่อร่อยมากเลย น้องพีก็ยังการันตีอยู่นะครับว่าอร่อยกินได้นะครับผม
มันเหมือนเค้กเลยอ่ะ
น้องพีครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อนนะ
ใช่
<laughs>
เพราะว่ามันเป็นแค่รีวิวขนมปัง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกด Subscribe นะครับท่านผู้ชม นี
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับ
่
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับน้องพี บ๊ายบาย โอ้เราไม่ได้ลงคลิปนานมากแล้วนะเนี่ย โอ้นี่เป็นคลิปล่าสุดของเราเลยนะครับ